หา หาอะไร
ก็ หลังจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ครั้งแรกในรอบการทัวร์คอนเสิร์ตครับ
ไม่ใช่ครับในรอบตลอดชีวิตการทำงานที่นี่มาไม่เคยตกเครื่องบินเลยนะครับ
เหรอ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ก็ เราเลยแก้ไขปัญหาด้วยการมานวดหน้ากันครับ
เช้าครับ
ครับเช้าเหรอ
ผมว่าเราอย่ารีรอเลยดีกว่าพี่
ไม่ไหวแล้ว
เพราะเดี๋ยวไม่งั้นเราจะตกเครื่องรอบสองเพราะว่านี่ก็ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง ไปเลยนะ
เลย
พี่ไปเร็ว จะไม่ทัน
ไม่ใช่
ดูดีขึ้นนะ
ครับก็ ผ่องเลยครับ ไม่ใช่นวดเท้า
แต่ว่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
นวดเท้าไม่ต้องตกเครื่องก็นวดได้
ถูก
แต่ว่าเอาตกแล้วอ่ะก็ต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อันนี้รู้สึกเบาหวิวเลย
ครับ แล้วมีอีกศิลปินหนึ่งที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรครับ
ใช่ครับ
ข้างหลังเนี่ยครับ
คนนี้ เขากำลังสงสัยตัวเองว่า เขาเป็นสาเหตุหรือไม่นะครับ
ผมอยากโทรเช็คที่บ้านว่าเอ๊ะผมตื่นกี่โมงอะไรยังไง
มาพอดีเวลา
ก็เดี๋ยวเราเราไม่ต้องไปหา
อ๋อมาพอดีเวลา
เราพอดีเราไม่ต้องไปหาสาเหตุอะไรเรา
อยากรู้ไหมครับว่าต้นเหตุคืออะไร คนที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้
ที่เราจะไปก่อน เราได้มันมาแล้วครับ
โอ้พี่ตอนแรกช็อกมาก คือตั๋วเราที่ได้ไปโปรโมชั่นใช่ไหมครับ
อ่าครับ
เขาให้จ่ายส่วนต่าง แล้วเขาบอกว่า
อ่า
เปลี่ยนเป็นใบ ถ้าเปลี่ยนใบใบละห้าพันกว่าบาทเจ็ดคนสามหมื่นเจ็ด
ฮะ
เจ็ดสามหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดไปหาดใหญ่
สามหมื่นเจ็ด
ไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้า ใครจะเปลี่ยน
เขาก็เลยหาทางช่วยสรุปแล้วก็ประมาณคนละสองใบละสองพันหกสองพันเจ็ด
ซื้อใหม่ ก็คือถ้าเพิ่มเงินส่วนต่างจะเสียเงินมากกว่าเดิม
ใช่
ซื้อใหม่สูงกว่า
ถูกกว่า
นี่สรุปเราซื้อใหม่ด้วยเราซื้อตัวใหม่ครับ
ครับผมวันนี้ผมก็ถ่าย เอ็ม วี เพลง Smile นะครับ ก็ฝากไว้ฝากที่วง Zeal ด้วยนะครับ สิบห้า กันยายนนี้ on air เป็นวันแรกนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับกับเพลง Smile ครับ Zeal Channel
เป็นสาเหตุของการตกเครื่องครั้งนี้ทำให้เราได้มาพบกับ หนุ่มเชอรี่นายครับ
วงที่กำลังดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ครับ
ตกเครื่องครับ พี่ไปไปไหนครับเนี่ย
ไปอุบล
อ๋อไปอุบลโอเค เล่นเล่นเล่นผับ อ๋อที่บาร์ว้าว โอ้โห แล้วพี่ไปไหน
เดี๋ยวตามเข้ามาครับอยู่ข้างนอกครับ
ไม่ได้ตกเครื่องอะไรอย่างนี้อ๋อไม่มีไม่มีใครเป็นแบบเราแน่นอน
ไงบ้างครับประสบการณ์ตกเครื่อง
ก็ดีครับเพราะเต็มเบ็ดมาหลายคันเลยทีเดียวเชียว
ไม่ใช่ตกปลา
ก็เคยตกเคยตกขาวอยู่แป๊บแป๊บนึงครับ
สถานการณ์ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
พี่ชุไม่รู้หายไปไหนครับ
คือตอนนี้เครื่องจะออกแล้ว
ตอนนี้เครื่องจะออกแล้ว แล้วก็ชะล่าใจเราตกเครื่องมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วเครื่องจริงมันออกใน boarding pass มันเขียนว่าบ่ายสองโมงสามสิบห้า แต่ด้วยความเป็นจริงมันควรจะต้องมารอก่อนนะฮะ และนี่เครื่องเขาก็ สามสิบละ แล้วนี่คนเขาขึ้นมากันหมดแล้ว ก็เหลือพี่ชุคนเดียว
ตื่นเต้นไหมครับ
มีไหมเข้าไปยัง
มีครับพี่
ตายตาย
ตอนนี้คือ
ตาย
คือตอนนี้ทั้งเครื่องไม่ค่อยรีบครับ รอรอพี่ชูคนเดียวรอพี่ชูคนเดียว
พี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้ว่า
ตอนนี้ดูพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเป็นกังวลมากนะครับ
คิดว่าต้อง
มาแล้วครับ
เกือบทำประวัติศาสตร์ได้ซ้ำรอย
สรุปแล้วก็คือ ตกเครื่องเพราะ พี อาร์ สายเพราะมอนิเตอร์ สรุปแล้วไงเราก็สายอยู่ดี
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장 이 뜨거워지 는 여자, 그런 반전 있는 여자.
ร็อก ทุกคนเป็นหมีหมด ทางนั้นนี่มีแดน
Sexy lady. 옵, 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 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
แล้วเสียงที่มือกลองจะได้ยินเนี่ยก็คือ metronome เสียงที่คนดูจะได้ยินจะเป็นแบบนี้ครับ อ่าฮะ และสองอย่างมันตรงกันได้เพราะว่ามือกลองฟัง metronome และ metronome ก็ตรงกับเสียงเพลง เวลาเปิดพร้อมกันมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าทุกคนจะไม่ได้เล่นไม่ได้ยินอย่างนี้นะฮะ แต่มือกลองจะได้ยินแบบนี้ครับ อืม นี่แหละครับ สิ่งที่ทุกคนสงสัยว่ามือกลองทำไมต้องใส่หูฟัง อย่างที่เรื่อง Sound Check เราบอกไปแล้วนะฮะ ก็คือฟังมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ metronome นี่แหละ เป็นตัวที่จะทำให้เครื่องที่เล่นมาจากคอมพิวเตอร์เล่นตรงกับคนในวงนั่นเองครับ
จะจะอธิบายง่ายๆก็ตัวคอมพิวเตอร์มันก็จะมีจังหวะของมันอยู่เพราะฉะนั้นเคนจะต้องตีให้ตรงกับตัวคอมพิวเตอร์
อืม อืม
การที่เคนจะตีตรงกับคอมพิวเตอร์มันจะต้องมี metronome
อืมเหมือนตัว sync
ส่งไปหาเคนพอเคนตีตรงปุ๊บคนในวงเขาจะฟังเคน
อืม
และเล่นไปพร้อมกับเคน
ที่เล่นตามผม
ใช่และเคนก็เล่นไปพร้อมกับคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะตรงกัน
ครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตการอ่าเล่นกับฮาร์ดดิสก์ให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดมี metronome มันจะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ metronome ดับปั๊บ
metronome ดับทุกคนก็จะเล่นตรงกับเคนแต่แต่ทุกคนจะไม่ตรงกับไอ้นี่เราก็จะต้องทำการปิดตัวนี้
ตรงกับผม <laughs> แต่ผมจะไม่ตรงกับไอ้นี่ ให้ดู <laughs> นี่คืออุบัติเหตุนั่นเอง
เท่านั้น ใช่ครับ
เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูครับ